ป่าติโถพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพุ่นนะ ดอกบักใหญ่หนึ่ง อันนี้เห็ด ผึ้งหวานหน้าร้อนนะจ๊ะปูจะว่าแตก สุดยอดเลย ดอกเดียว สวยงามมาก <coughs> ไป เพิ่นยังลอยเกิดอยู่หมองนี่ เห็ดหน้าแลกำผ้าดอกนี้ มันจะแห้งโพดปีนี้แม่ โอ้ยเราก็จนว่าแห้งเมิดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพุ่นนะ ดีจังบ่ได้ตากยากพุ่นนะเบิ่งแนม เห็ดแตรดำจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะโอ้ขาด แห้งดีละ ยังบ่ได้ตากยาก แม่นี่ เก็บไปก็พึ่งเสด็จไว้จังหน่อย แพ็คเข้าถุงไว้ พุ่นน่ะ ดอกน้อยๆแน่ๆเนี่ยเพียบ เพียงแต่มันบ่มีน้ำ ฝนมันบ่ตก มันก็เลยแห้งขอบคอหมดจ้ะ นี่นี่ตายต้นมันนี่ แห้งหมดอรวด พุ่นน่ะ ก็จะอึดเดี๋ยวนี้ <coughs> ฝนปีที่แล้วฝนมันตกดีเนาะ มาปีนี้แห้งขอบคอเอาพุ่น เอาเอา รำคาญขากล้อง ตัดสินใจเอาไปใส่เปลี่ยนแบตใหม่อีหลีพ่อแม่พี่น้องเลย นั่นจ้ามึงแน่นี่ แต่ละต้นสาดแล้วมันแล้วแห้งว่าซั่น แห้งหมดอรวด นี่ว่าทั้งพุ่น <coughs> ทั้งสีเดียวกันก็ไปใหม่ทั้งเบิ่งบ่ค่อยเห็นพ่อแม่พี่น้อง เนี่ยนี่ ตาฟางเบิดอรวดอ่ะ <laughs> ต้องเบิ่งดีๆตอนแรกว่าสิพาไปเก็บ ไปเบิ่งเห็ดเบิ่งหวาน เดี๋ยว บ่ได้พาไป พามา ซ่อมเห็ดแต่ดำเก็บเห็ดผึ้งหวานแน่ เห็ดแต่ดำแน่ เห็ดหนังไก่แน่ส่วนนะจ๊ะเนาะ จังบ่เบื่อพาเก็บ สลับซับย่างกันไป ปีที่แล้วนะว่ากรีดกาดกรีดกาด เพิ่นได้น้ำได้ฝน ปีที่นี่กรีดกาดบ่ออกมันแห้งซะแล้วเบิ่งนั่น เป็นกอเป็นกอปีที่แล้วเนาะ งัดเอาเป็นกอเป็นกออยู่ ปีนี้ก็งัดเอาเป็นกอแต่ว่าแบบแห้ง มันปีนี้งัดเป็นแบบแห้งๆ จังบ่ได้ตากยาก จังบ่ต้องย่านเน่า สีเดียวกันกับใบไม้เตะเลย เบิ่งบ่ค่อยออก นะ คันเล่าพุ่นน่ะเบิ่งนั่นนี่ เบิ่งนี่ เราแห้งก็เป็นสีน้ำตาลแม่นบ่นี่ พุ่นน่ะ โอ้ยสุดยอดเลยเบิ่งเนี่ย โอ้ย แหมนี่ สิงัดขึ้นมาให้เบิ่งเนี่ย พุ่นน่ะจ้ะเบิ่งแน่เนี่ย แห้งแล้ว แห้งแล้วแห้งแล้ว โอ้ย ใต้ขาพี่บ่เห็นเพิ่น เกือบมันเหยียบ ขนาดสีเดียวกับใบไม้ก็ยังเห็นเพิ่นอยู่ เพิ่นก็จะว่าเอาละตูจอยนะเอ้ย เห็ดอะ มันสีดำนี่เพิ่นสิเห็นซาบลาบเนาะพ่อพี่น้องจ้ะ อันนี้มัน แห้งแล้ว แห้งแล้วดีคัก จังบ่ได้ เสียเวลาเวลาไปตาก ใส่อีกโอ้ย ก็สีเดียวกันกับใบไม้เอาละหาย เพิ่นก็บ่อยากเห็นนะ เกิดเป็นกอเป็นกลุ่มอยู่นี่ นี่ โอ้ย ผมเราอยากอยากโผล่ขึ้นมาค่ะ จะว่าดินพี่ พูนะ อือหือ ดอกใหญ่นี่ มีอีกบ่จะเห็นอีกบ่ มันมีอยู่หลังมึงบ่ ตาลายมันสีเดียวกันกับใบไม้คัก ทางพี่แอืมพี่ พี่นะ เป็นได เป็นไดเก็บเห็ดเอ แต่ดำแห้งกับเอนจอยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย <coughs> ค่อยๆงุ่มๆซ่าๆเบิ่งเอา <laughs> อุ้ยเป็นไง เขาเจ้าไปเหยียบหัวเพิ่นนี่ มันนี่ผ่านมานี่ นี่เห็นบ่นี่ พุ่นน่ะ ดอกบางใหญ่นึงพุ่นน่ะ เห็นอีกบ่ พ่อแม่พี่น้อง <coughs> เก็บแป๊บเดียวได้หลายอยู่จ้ะ ขนาดแห้งๆได้นี่ นี่นี่ ครึ่งกระตาหรอไป เกือบครึ่งกระตาบ่พูด <laughs> พุ่นน่ะ ใครอยู่มันดอกใหญ่ ขนาดมันแห้งแล้วมันยังดอก ใหญ่ขนาดนี้ พุ่นน่ะ เพิ่งรู้นี่ เอาละจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ เฮ็ดแต่ทำพ่อสำนีละคลิป พ่อได้เล่มนิดๆหน่อยๆ <coughs> คลิปนี้ขอฝากไปแค่นี้นะจ๊ะเด้อพุ่น กราบขอบพระคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามที่มีให้ Enjoy Lifestyle in Denmark จ้ะพ่อแม่พี่น้องเบ้ย อันนี้เฮ็ดเพิงหวานนาล้วนมึงเพิ่นเกิด สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองอย่าเจ็บอย่าจนนะจ๊ะเด้อพุ่น ไปละค่ะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ เลิศอีหลี เห็ดผึ้งเลือด ตุปุเอ้ย จะเป็นแล้วเหลืองงาม อืมตับกล่อง มันนี่จ้ะ เหลืองงามขนาด ตั้งตุบดบเดียวงามขนาด โอ้ยพุ่นนะพ่อแม่พี่น้อง นึกว่ายายสุวรรณแล้วมาเอาไปแล้ว เห็นแล้วมาถ่ายอยู่มื้อนั้นพุ่นน่ะ มือกระบังกล่องโอ้ย เก็บเอาสันตัวเราบ่เอา เดี๋ยววันนี้มาเห็นทางนี้ ดอกง่ายๆซะละ จนว่าแห้ง งัดขึ้นมาจังสี่นะ จังบ่ถึกดิน เนี่ย จะแม่นลองงาม โอ้ย เอาดินเอาตอเราขึ้นมา ปีหน้าจะได้เกิดอีก แน่นี่จ้ะ ข้างพี่ เป็นไงนี่ จ้ะ ข้างๆจอมเมื่อกี้เห็นอยู่นี่ กอนึง นะ เกิดเป็นกอเป็นกอเป็นกุ้มเป็นกอดีดี อันนี้ที่มันเกิดเป็นกุ้มเป็นกอมันก็สิดอกหน่อยเนี่ย <coughs> อันนี้ที่มันเกิดเอ้ยมือเลย บังตะกล่องมืดหลาย แน่นี่จ้ะ เอ้า ตายเพราะยุ่ง พุ่นน่ะ ขาวจูนพูน เหลืองจูนปานจางปาง ก่อนหนึ่งนี่ มันแห้งพ่อแม่พี่น้อง แล้วเริ่มแห้ง มีน้ำบ่ฝนบ่ตก ยังเกิดอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ซะล่ะ มึงแน่นี่ นำเอา มาไปทำความสะอาดม้วนคักละจ้ะ มันแห้งสิเฮ็ดง่ายๆนึงดอกไม่ยาก มีแค่นี้แล้ววะ น้องนั่นก็น้อยโพดจ้ะ ทางนี้ห้อยเพิ่นมาเก็บเอาแล้วพี่สุวรรณ <coughs> เป็นไงจ้ะ มาเก็บเอาแล้ว มันไว้ไปเจ็บเป็นแนวมันลามต่อไป ดอกนี่น้องนิดหน่อยมานี่ เหลืองสับลาบอยู่นี่พุ่น ปล่อยมันไว้ มันใหญ่จ้ะ เก็บไปนั่งเล่มเอาดอกนิดหน่อยมันมาพ่อแม่พี่น้องจ้ะ พุ่นน่ะมาเบิ่งทางนี้ไปจ้ะนี่ พุ่นน่ะ เฮ้ยมันเกิดอยู่ผู้เดียวพุ่น พุ่นน่ะ ขาใหญ่ๆซะละ สวยงามอีกแล้ว นะจ๊ะ พุ่นน่ะดอกนิดหน่อยพุ่นซาบลาบอยู่พุ่นเด้อสิพาไปเล่มเอาเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ พุ่นน่ะโอ้ยขาน่ะ ดึงออกมาจากเกาะไอ้ ซอกไม้นะ ยอดเลยว่าซั่นเถอะ ไปแต่หัวซักลงแถวข้างล่างกันไหม เนี่ย โอ้ย นี่จ้ะ เต็มไปหมดอยู่พุ่น <coughs> พุ่นนะ เพียงแต่ว่ามันดอกหน่อยซะน่ะ มันจังสิ คันบ่เอาก็บ่ได้เด้พ่อแม่พี่น้องมันแห้งแล้วจ้ะ นี่มันเริ่มแห้งแล้วนี่ <coughs> เก็บเนื้อนี่ก็ เต็มกระตานี่พอดีแล้วไป นั่นนี่ ขนาดว่าดอกนิดหน่อยเด้นี่ แห้งแล้ว รวบจังสิบัด อืม ไม่เกี่ยวทั้งหัวไป โอ้ย แห้งหมดแล้วดอกเห็ดอ่ะ มันแห้งจ้ะ จะสิบอกคำใด ตอนแรกก็ว่าฝนตกดีดี <coughs> สุดเอที่จอยพุ่นน่ะ พุ่นน่ะซาบลาไปพุ่น ที่จอยมาเก็บเห็ดผึ้งหวานเติ้นก่อนชาวบ้านเขาน่ะ เฮ็ดไปมาฝนก็บ่ตกซ้ำ พุ่นน่ะ แห้งสิก็จะว่าเก็บง่ายๆเด้จ้ะ ไปทำความสะอาดนี่โอ้ย มันกรุบกรอบแล้วไปพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แค่อยู่เวลาดึงขึ้นมาสิมันนี่ ขามันกรอบเป็นไงนี่ ทำความสะอาดง่ายอยู่ ขึ้นมาโลด พุ่นสาบหลาบไปพุ่น ตายปะนี่ข่อยปวดเอวขนาดแล้วปะเทนี่ แล้วมาตอมซะยุ่ง มันให้เก็บยากอยู่เห็ด <laughs> เป็นดงอยู่โอ้ยเศร้าเถอะ ไปทางบุญจ้ะ ขึ้นมานำกันหญ้า พุ่นน่ะอะหญ้าในกระตาหญ้า มันแหหญ้าก็แห้งมันก็จะขึ้นมานำแล้วจ้ะเนาะ ฮะมือกับขากล้อง ใช่แล้ว มือกับกล้องบ่แม่นขากล้อง พุ่นน่ะจ้ะ อย่างน้อยนี่นะก็เล็มเอาหมด เล็มก็บ่ได้กินแห้งแล้ว สับลาบอยู่ จ้ะ นี่ดอกหนึ่งดอก พุ่นน่ะ เห็ดผึ้งหวาน สองดอก ได้สองดอกอยู่ แห้งคักแห้งแน่ อุ้ย น่ะเห็นบ่ เห็ดผึ้งหวาน ได้เล่มอยู่ น้อยๆแน่ๆเพื่อก็อยากเกิดเพราะแห้งแล้วแต่ว่ามัน ขาดน้ำ ดอกนี่หมู โอ้ย พ่อแม่พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ จะมาเน่า เฮ้ย ดอกหนึ่งพ่อแม่พี่น้อง โอ้พุ่นน่ะดอกหนึ่งตั้งจุดโปดอยู่พุ่นน่ะ ดอกนี่ <coughs> เขาเจ้าเตะสวนเพิ่นนี่ ดอกง่ายนี่ พริกดอกนึง พุ่นน่ะ แล้วก็ยัง เกิดขึ้นมาให้อยู่ โอ้ยพุ่นน่ะ แม่งไตหู แล้วก็ยัง ดันดุนเกิดมาให้อยู่ พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ อืม เห็ดผึ้งหวาน พุ่นน่ะ <coughs> แล้วก็อยากโผล่อยู่นี่ ตรงนี้มันชุ่มมันฉ่ำแล้วก็อยากโผล่ขึ้นมาอยู่ เห็นว่าก็เด้ เห็ดนี่อยากเกิดเพราะแห้งแล้ว แต่ว่าแห้งเหลือเกิน แต่ละต้นศาสตร์ <laughs> แต่ละศาสตร์คนเก็บพร้อม นี่นะ เห็ดเผิ่งหวาน อืม ปูปูอยู่วัดที่นี่ ดอกงามขนาด จานนี้เบิ่ง งูแล้วนั่นเด้อ ไอ้บอกพุ่นน่ะ งูจะงู เข้าป่าเนี่ยใส่รองเท้าบูทน้ำเด้อนั่นว่าพุ่น ใส่รองเท้าบูทน้ำเข้าป่าน่ะ งูงู ปาดเบิ่งดอกนี่ โอ้ต่ำกว่าง ดอกนี่จะดอกนี่ เห็ดเผิ่งหวาน โอ้ยพุ่นน่ะ โอ้ย จักว่าละเกิดแต่ยามโอ้ หนอนเจาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ ดอกบางใหญ่นึง ไป พุ่นน่ะ หนอนเจาะกินเต็มเลยพุ่นหมานคักจ้ะ ทั้งเห็ด <coughs> ตำขาเหลืองทั้งเห็ดผึ้งหวานพุ่น คลิปนี้ขอฝากไปแค่นี้จ้ะจ้ะเด้อกราบขอบพระคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามที่มีให้ Enjoy Lifestyle in Denmark จ้ะพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวจะเอาไปแพร่ใส่ ให้เบิ่งอีกเทียนึง